ขอกราบสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ในบางลำพู นะครับ วันนี้นะครับท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์นะครับ ผู้ก่อตั้งและอุปถัมภ์คลินิกเวชกรรม สุรัตน์1 บาทรักษาฟรี นะครับและเป็นเจ้าของอาคารปฏิบัติธรรมสุรัตนธรรม ที่บางลำพูนะครับ วันนี้นะครับ ท่านได้ มอบหมายให้ทีมงานของท่านสุรัตน์เองนะครับ มาทำแจก นะครับ อาหาร จำนวน200กล่องขนม นะครับ จำนวน200ชุดแล้วก็น้ำ200ขวดนะครับ และเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เราก็จะเริ่มทำการแจกนะครับและการแจกครั้งนี้นะครับ เป็นการแจกที่ครั้งที่687นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์คลินิกเวชกรรมสุรัตน์นะครับ ได้ จัดซื้อยานะครับ ป้องกัน และรักษาเชื้อโควิดนะครับเป็นยาน้ำขวดนะครับแล้วก็ ฟ้าทลายโจรนะครับทีนี้พี่น้องก็สงสัยว่า ตอนนี้ที่คลินิกปิดอยู่ แล้วเราจะขอยากันได้อย่างไรนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านจะขอยาไปนะครับ ป้องกัน และ รักษา โควิดนะครับ19นะครับโทรไปที่เบอร์ตามกล่องนี่นะครับเพราะทุกคนในบางลำพูรู้แน่นอนว่า ท่านสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์ไม่เล่นการเมืองแน่นอน การติดรูปบางครั้งคนเข้าใจว่าเป็นการหาเสียง แต่ตรงนี้การติดรูปนะครับ มันจะเป็นรูปแบบที่ โครงการช่วยเหลือประชาชนโดยประชาชนนะครับ ให้เลขเบอร์โทรไว้เวลาท่านเจ็บป่วยไข้ ท่านไม่มีเงินไปหาหมอไม่มีไปไหน ใจเลยครับคิดถึงสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์คลินิกบาทเดียวที่บางลำพูนะครับหรือที่อาคารสุรัตนธรรมตรงนี้ที่เรามาแจกข้าวกันทุกอาทิตย์ นะครับท่านมีความเป็นห่วงเป็นใย พี่น้องผู้ไร้บ้านอยู่อาศัย นะครับและตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี นะครับท่านก็ นะครับ ท่านก็ ให้ความเมตตาให้ความเป็นห่วงเป็นใย พี่น้องประชาชน ชาวบางลำพูมาโดยตลอดเพราะว่าเมื่อก่อน ตรงที่หน้าอาคารสุรัตน์ธรรมนี่จะมีการแจกข้าวสาร นะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ถามนะครับทั้งแถวเนี่ยเกือบ200มีใครไม่รู้จักท่านสุรัตน์ครับเดี๋ยวให้ข้าว5 กล่องเลย ทุกคนรู้จักท่านสุรัตน์หมดในรูปทางที่ดีในด้านปฏิบัติธรรม นะครับ ก็ ขอขอบคุณท่านแทนประชาชน ด้วยนะครับ เพราะว่าท่านเป็นคน รักประชาชนเมตตาประชาชน จากใจสุรัตน์ถึงใจพี่น้องประชาชนครับ